ปกติเดินสายแต่ถ่ายหนังละครครั้งนี้นักแสดงรุ่นใหญ่พี่หนุ่มสันติสุขพรหมศิริมาเองเลยนะคะ มาชวนค่ะมาร่วมกิจกรรมเดินวิ่งหอบรักมาห่มป่า ร่วมกับชมรมผู้สูงอายุชาวป่าไม้ จัดขึ้นที่สวนรถไฟวันที่สองมีนาคมนี้นะคะเผื่อคุณผู้ชมสนใจ ก็ปลูกจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมในงานค่ะถึงขนาดต้องออกมาหาพี่น้องสื่อมวลชนเองขนาดนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วอินค่ะ อินกับเรื่องธรรมชาติ บ้านที่อยู่ในกรุงเทพก็ปลูกต้นไม้ไว้เยอะ ในวันที่อยู่วงการมานาน เรื่องที่อยู่ในใจอยากให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ก็ได้โอกาสมาสะท้อนผ่านงานนี้ ก็เลยบอกว่างานนี้พี่มาชวนเองเลย
ก็เกิดไอเดียขึ้นขึ้นบอกเออมันมีหนังของพี่บัณฑิตฤทธคนอยู่เรื่องหนึ่งคือชื่อเรื่องว่าหอบรักมาห่มป่าคือชื่อมันเพราะดีแล้วก็หนังเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการต่อต้านพวกผู้มีอิทธิพลพวก ตัดไม้ทำลายป่าอะไรเงี้ยเนื้อเรื่องมันก็เป็นประมาณนี้น่าจะเอาชื่อนี้มาใช้ได้ก็เลยไปขอขอน้องส้มลูกสาวพี่บัณฑิตส่วนตัวแล้วพี่ก็เคยทำ ทำสารคดีร่วมกับพี่โจ๋ยบางจากนี่ตอนนี้ก็เสียไปแล้วทำรายการสองโลกสารคดีสองโลกก็ได้มีโอกาสไปนู่นไปนี่ไปได้เห็นอะไรมากมายแล้วก็คิดว่าเออเมืองไทยมันมีอะไรที่สวยงามและเสน่ห์ของเมืองไทยเนี่ย มันอยู่ที่ธรรมชาติมันไม่ได้อยู่ที่ความเจริญของของตึกรามมันจ้องแต่เสน่ห์ของเมืองไทยมันอยู่ที่อาหารอยู่ที่ธรรมชาติ
ความรักธรรมชาติทำให้พี่หนุ่มสันติสุขมีพื้นที่นะคะเป็นผืนเป็นผืนดินของตัวเองค่ะที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเนื้อที่ซื้อไว้ ยี่สิบห้า ไร่นะคะทั้งปลูกต้นไม้ทำนาข้าวถึง สาม ไร่และอย่างน้อยปีละครั้งจะพาลูกๆไปสัมผัสชีวิตแบบบ้านๆสบายๆค่ะก็หวังได้ไปพักผ่อนรับอากาศบริสุทธิ์แต่กลายเป็นว่าอย่างที่บอกเจอปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สะท้อนถึงมลภาวะที่ต้องตระหนักเร่งด่วนกันตอนนี้มากๆเลยล่ะค่ะ
คือหนักมากเพราะว่าหนึ่งบ้านเราเนี่ย ระบบ เทศบาลเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยเขาไม่มีการไม่มีระบบเทศบาลคือไม่มีการเก็บขยะไม่มีรถขยะเหมือนกรุงเทพชาวบ้านก็อยู่กันตามมีตามเกิดแล้วจะให้เขาเอาขยะไปทิ้งที่ไหน เขาก็ต้องเผาบ้านที่เชียงรายเนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่ให้เขาเห็นว่าปลูกข้าวยังไงก็มีแปลงข้าวให้เขาหัดปลูกข้าวหัดตกปลา หัดนอนโดยไม่เปิดแอร์หัดไม่ต้องใช้โทรศัพท์หัดไม่มี ไวไฟ ไม่มีโซเชียลอะไรในปีนึงพี่ก็จะพาเขาไปครั้งหนึ่งให้เขาเห็นว่า จริงๆแล้วนะชีวิตมันเป็นอย่างนี้แล้วก็จะให้เขาปลูกต้นไม้ทุกปีแหละเดี๋ยวเขาจะหาคนไม่รู้นึกว่าตัดไม้ทำลายป่า
ก็นับคร่าวๆแล้วพี่หนุ่มสันติสุขบอกว่าชีวิตนี้น่าจะปลูกต้นไม้ไปเป็นพันต้นเหมือนกันนะคะรวมถึงที่บ้านที่เชียงรายเนี่ยปลูกได้เรื่อยๆเลยเป็นสิ่งที่มองไกลตามภาษาคุณพ่อลูกสามที่อยากให้ลูกหลานเนี่ยได้มีป่าไม้ธรรมชาติเหลืออยู่นะคะ